ที่เพิ่มเข้ามานะครับคือทางด้านของการเพิ่มพลังโจมตี skill นะครับ 16% นะถือว่าทั้ง 3 ตัวเนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอเคหมดเลยนะครับเราจะมีโหมด Arena เพิ่มเข้ามานะครับในเกมนะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง KINSHARA อีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะผมจะมาบอกข้อมูลของดาวแดงใหม่นะครับทั้งหมด3ตัวนะที่เพิ่งจะเข้าเกมมาไม่ใช่สิที่กำลังจะเข้ามาในเกมนะครับ โดยดาวแดงทั้ง3ตัวนี้นะครับ เป็นดาวแดงชุด The Movie นะซึ่งก็จะต่อจากดาวแดงชุดก่อนนะครับซึ่งก็เป็น The Movie เหมือนกันนะดาวแดงตัวแรกที่จะเข้ามานะครับนั่นคือทางด้านของ รูเคียนะครับรูเคียตัวนี้เนี่ยเป็นรูเคีย The Movie นะครับตัวเก่านะซึ่งเป็นรูเคีย The Movie ตัวเก่าเป็นตัวสีเขียวนะครับแล้วก็เป็นเผ่าไร้สังกัดนะครับ killer เนี่ยคือโยมทูตนะแล้วก็ stat หลังจากการอัพดาวแดงนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะคือเป็นตัวละครสายตี skill นะครับค่าพลังตี skill เริ่มต้นหลังจากอัพดาวแดงเนี่ยอยู่ที่829นะครับก็ถือว่าเยอะนะแล้วก็ตรงนี้ครับคือ skill link นะ skill link อันเก่าเนี่ยคือทางด้านของการลด cooldown 12% นะครับอันใหม่เนี่ยคือที่เพิ่มเข้ามานะครับคือทางด้านของการเพิ่มพลังโจมตี skill นะครับ 16% นะก็ถือว่าเป็น skill link ที่ค่อนข้างจะดีนะครับสามารถเอาไปลิงก์พวกตัวตี skill ได้นะครับเพราะว่ามันลด cooldown ด้วยแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี skill ด้วยนะครับ 16% นะส่วนทางด้านของ RB นะครับ RB ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยคือทางด้านของ Weaken Defense นะครับหรือว่าการลดค่าพลังป้องกันของศัตรูนะครับโดย RB นี้นะครับจะมีผลหลังจากที่เรากด ulti อะไรอย่างนั้นนะครับประมาณนั้นนะส่วน RB ที่มีอยู่แล้วนะครับก็คือเซตเดิมเลยคือการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา 40% นะครับที่สถานะ 5 วินาทีนะครับแล้วก็ ulti แรงขึ้น 40% นะครับมีเพิ่มฮิตนะเพิ่มขอบเขตการโจมตีนะครับ 20% นะแล้วก็ทางด้านของ Splinter บวก1นะครับเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้านของรูเคียนะก็เป็นตัวละครที่หลังจากอัพดาวแดงมาแล้วเนี่ยค่าพลังก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็ skill link เนี่ยก็ถือว่าเป็น skill link ที่ค่อนข้างจะใช้ประโยชน์ได้ดีเลยนะ โอเคไปตัวต่อไปครับตัวต่อมาคือทางด้านของโฮมูระนะโฮมูระเนี่ยเป็นเผ่าไร้สังกัดนะครับ killer เนี่ยคือยมทูตแล้วก็ stat หลังจากการอัพดาวแดงมาแล้วก็เป็นประมาณนี้เลยนะคือจะเป็นตัวที่สามารถเล่นไฮบริดได้นะครับถ้าใครจะเล่นนะแต่ผมก็คิดว่าคงไม่มีใครเล่นกันหรอกนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เอาไปลิงก์กันใช่ไหม เป็นตัวละครสายตีธรรมดานะครับค่าพลังตีธรรมดาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่808นะครับแล้วก็ทางด้านของ skill link นะครับก็คือทางด้านของการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาเนี่ย 20% นะครับแล้วก็ลดเวลาการติดสถานะพิษเนี่ย 55% นะอันนี้คือ skill link ที่เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ทางด้านของ RB นะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะคือการเพิ่มพลังโจมตี skill 40% นะครับติดสถานะ 5 วินาที ulti แรงขึ้นนะครับแล้วก็มีเพิ่มฮิตนะครับเพิ่มฮิตเนี่ยคือ skill ที่ เพิ่มเข้ามานะหลังจากการอัพดาวแดงนะครับ มีทางด้านของการเพิ่มขอบเขตการโจมตีด้วย 20% นะครับ แล้วก็ Sprinter บวก1นะ สำหรับโฮมูระตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่เอาไปลิงก์ ได้นะครับ คือค่อนข้างจะ ค่าพลังก็ถือว่าโอเคนะเวลาเอาไปลิงก์อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ skill link ที่เพิ่มเข้ามาคือลดเวลาการติดสถานะพิษใช่ไหมมันก็เป็น skill link ที่ถามว่าใช้ประโยชน์ได้ไหมก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับ เวลาเราไปเจอดันที่มันมีบ่อพิษอะไรเงี้ยนะหรือว่าเวลาเราลง guild quest ระดับยากนะครับแล้วมันจะมีบ่อพิษ อะไรประมาณนี้นะครับ สามารถเอาไปใช้ลิงก์ได้นะตัวนี้นะ ต่อมาคือที่เรื่องของคิสึเกะนะครับคิสึเกะในภาค The Movie นะเป็นเผ่ายมทูตนะครับ killer เนี่ยคือ Hollow แล้วก็ stat ก็เป็นประมาณนี้เลยนะคือเป็นตัวตีธรรมดานะครับค่าพลังตีธรรมดาเริ่มต้นอยู่ที่819นะ แล้วก็ทางด้านของ skill link คือ skill link เก่าเนี่ยคือการเพิ่มเลือด 25% นะครับเวลาเราผ่าน stage ใน quest นะ ส่วน skill link ใหม่คือการเพิ่ม ลด cooldown นะครับ 10% นะ skill link ใหม่คือลด cooldown 10% นะ แล้วก็ skill RB คือการเพิ่มพลังโจมตี skill 40% นะครับที่สถานะ 5 วินาที ulti แรงขึ้น 30% นะครับมีเพิ่มฮิตนะ เพิ่มฮิต ใช่ครับมีเพิ่มฮิตที่เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ทางด้านของการเพิ่มขอบเขตการโจมตีด้วยนะ เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ Sprinter บวก1นะครับ โดยคิสเกะตัวนี้ก็ถือว่าหลังจากอัพตัวแดงมาแล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ น่าสนใจนะครับ เพราะว่า มีลด cooldown มาให้นะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวตีธรรมดาด้วยนะครับ โอเค ถือว่าเป็นการอัพดาวแดงที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับเพราะว่า skill link เนี่ยใช้ประโยชน์ได้ หมดทั้ง3ตัวเลยนะถึงแม้ว่าทางด้านของโฮมูระอาจจะใช้ยากหน่อยนะคือมัน ใช้ในสถานการณ์จำเป็นจริงๆนะครับสำหรับโฮมูระนะส่วนทางด้านของคิสึเกะเนี่ยก็ การเพิ่มลด cooldown มาให้ 10% เนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ถือว่าทั้ง3ตัวเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอเคหมดเลยนะทั้ง3ตัวนะครับโดยโหมดใหม่นะครับเป็นเรื่องของโหมด Arena นะครับซึ่งจะเพิ่มเข้ามาเนี่ยครับคือเป็นโหมดที่ผู้เล่นจากทั่วโลกนะครับคือหมายความว่าผู้เล่นจากทุกเซิร์ฟนะครับจะสามารถเข้ามาเจอกันได้ในโหมดนี้นะเป็นโหมดที่เราสามารถไม่ว่าคุณจะเล่นโหมดเซิร์ฟเอเชียเซิร์ฟ global นะครับสามารถมาเจอกันได้หมดเลยนะ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยจะมาเป็น แบบไหนแบบละเอียดละเอียดนะผมยังไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าที่ผมดูนะสามารถจะเลือกทีมนะครับคือสร้างทีมของคุณนะครับกับทางด้านของผู้เล่นคนอื่นนะครับทั่วโลกนะสามารถแล้วก็เข้ามา battle กันแบบว่า real time นะครับคือเป็นออนไลน์จริงๆนะไม่ได้แบบว่า เป็น เหมือนกับPVP ธรรมดานะครับนั่นคือ PVP ที่สามารถเล่นแบบ real time กับคนอื่นได้นะแบบว่าเล่นแบบตอนนั้นเลยอะนะครับ เนี่ยนะครับ จะสังเกตได้ว่าเลือดเราเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับเลือดในโหมดเนี้ยนะ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นแนวไหนนะคืออาจจะเป็นการเลือกตัวละคร6ดาว มาตัวหนึ่งแล้วแบบตัวไหนก็ได้หรือเปล่านะแล้วก็แบบว่าค่าพลังทุกอย่างก็เท่ากันหมดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มาฟัดกันใน arena นะ ประมาณนั้นหรือเปล่านะครับผมก็ยังไม่แน่ใจนะนี่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้านของโหมด Arena นะถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจเนี่ยก็ต้องรอนะครับอาจจะอีกสักพักหนึ่งนะเขาถึงจะอัปเดตตัวเกมนะครับแล้วก็มีการเพิ่มโหมดนี้เข้ามานะครับอาจจะมาช่วงครบรอบของเกมนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าครบรอบของเกมเนี่ยจะมีตัวอะไรที่มาเซอร์ไพรส์เรานะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นทางด้านของอิจิโกะกับทางด้านของเบียคุยะนะเดี๋ยวใกล้ๆวันเนี่ยทางตัวเกมอาจจะปล่อยทางด้านของ teaser มาก่อนแล้วก็มาวิเคราะห์กันนะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับข่าวสารแล้วก็ อะไรหลายอย่างที่เอามาฝากกันนะ วันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์นะครับผมฝากทุกคนนะครับกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจะ100 sub แล้วนะครับดีใจมาก <laughs> อีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงโอเคขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ